ครับผมก็ทำงานกับอาจารย์นิพนธ์มาปีนี้เป็นปีที่ 9 แล้วครับ ก็ทำมานานพอสมควร ก็ทำมาตั้งแต่เริ่มตั้งศูนย์วิจัยตรงนี้ใหม่ๆนะครับ อาจารย์จะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาที่ดีมากนะครับ ก็คืออาจารย์จะเป็นคนที่คอยแนะนำนะครับ จริงๆผมจะคิดว่าอาจารย์เหมือน GPS ครับ ทุกทีเวลาถ้าเกิดว่าเราหลงทางหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็จะบอกว่าควรจะกลับเข้ามาในแทร็กที่ถูกต้องยังไง เพราะฉะนั้นเราจะไปสู่เป้าหมายของเราได้เร็วนะแล้วก็ถูกต้องครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วอะไรในตัวของอาจารย์นิพนธ์นะคะ ที่อาจารย์เห็นว่า เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็อาจารย์เอามาใช้ในชีวิตของอาจารย์บ้าง
ครับก็จะเป็นในเรื่องของหลักการคิดแล้วก็แนวทางในการที่อาจารย์ใช้ในการ ทำงานนะครับ ก็คือเรื่องของอาจารย์จะสอนตลอดนะครับเรื่องของให้เพียรกตัญญูนะก็คือหลักการที่ว่าเราจะต้องรู้จักให้นะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เราจะต้องมีความพยายามขยันหมั่นเพียรนะครับ แล้วก็เราก็ต้องมีความกตัญญูกับทั้งในเรื่องของผู้ให้ทุนวิจัยเราหรือว่าสถาบันวิจัย หรือว่าแม้แต่อาจารย์ของเราเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยครับ
ค่ะ
ทำให้เวลาเราทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่มีปัญหาครับเรื่องหลักการคิดของอาจารย์นะครับที่ผมนำมาใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็อีกอันนึงก็คืออาจารย์เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาไม่ใช่แค่อาจารย์ที่ปรึกษาจริงๆผม จะบอกกับน้องๆทุกครั้งนะว่าอย่างอาจารย์นิพนธ์เนี่ยถ้าเปรียบแล้วก็จะเหมือนกับเป็นพ่อผมคนหนึ่งนะเป็นพ่อทางวิชาการที่ทำให้ผมเกิดขึ้นมาในแวดวงวิชาการนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถามอาจารย์ได้เกือบทุกเรื่องนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องวิชาการอย่างเดียวครับอันนี้ก็คือทำให้ผมรู้สึกว่าเวลาทำงานที่นี่ก็เหมือนอยู่ที่บ้านเลย
ค่ะ หลังจากที่เราได้พูดคุยในเรื่องส่วนตัวของอาจารย์ไปแล้วนะคะวันนี้ค่ะเราจะต้องขออนุญาตอาจารย์นะคะไปติดตามดูค่ะว่าในแต่ละวันอาจารย์ทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็ห้องทำงานหรือว่าห้องทำงานของนักวิจัยเนี่ยมีรูปร่างหน้าตามีบรรยากาศยังไงบ้างค่ะ ขออนุญาตนะคะอาจารย์
ครับผม
อาจารย์คะเข้ามาในห้องนี้ก็เหมือนเป็นห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับห้องนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับ เราเรียกภาษาของเราก็คือ Central Lab นะครับเป็น
ค่ะ
lab กลาง
ค่ะ
ที่ใช้ในการ ทำงานวิจัยทางด้านของระดับโมเลกุลาร์นะครับแต่ว่าห้องนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองรอบๆก็จะเห็นว่า
ค่ะ
จะประกอบไปด้วยส่วนที่ทำวิจัย
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่เป็นนักวิจัยแล้วก็นักศึกษานั่งอยู่
อืมใช่ค่ะเห็นเป็นห้องทำงานด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
คอนเซปต์ของเรานี่ก็คือว่าเราอยากที่จะให้นะครับเราอยากที่จะให้ นักศึกษามีความรู้สึกว่าการทำงานวิจัยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่อยู่ที่ศูนย์นี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะเห็นว่า
ค่ะ อ๋อ
activity ต่างๆกิจกรรมต่างๆในการทำวิจัยกับระหว่างที่เขานั่งพักเพื่อจะรอที่จะทำวิจัย
ค่ะ อื
ต่อเนื่องเนี่ย
ม
มันถูกรวมเข้าไปอยู่ในเรื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความรู้สึกว่า ในที่สุดนะครับหวังว่าการทำวิจัยก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของการที่อยู่ที่นี่ไม่ว่าจะอยู่ในระหว่างนั่งพักในระหว่างที่จะ
ค่ะ ค่ะ
นั่งคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยฮะก็คือวิธีการที่จะสร้าง
ค่ะ อ๋อ เพราะว่านี่
ปลูกฝังจิตสำนึก
ใช่เห็นเป็นที่แรกเลยนะคะที่เห็นว่าห้องปฏิบัติการและห้องทำงานรวมอยู่ด้วยกัน
ครับผม
เพราะว่าจะเห็นนะคะว่าโต๊ะของนักวิจัยแต่ละท่านเนี่ยมีทั้งหมอนค่ะตุ๊กตาค่ะของยังชีพค่ะแล้วก็ของใช้ชีวิตประจำวันเรียกได้ว่าอยู่ที่นี่ไม่ต้องออกไปไหนแล้วครบทำงานด้วยพักผ่อนด้วย
บางทีเราก็จะทานข้าวอยู่ในศูนย์นี้ด้วยนะครับแต่ว่าก็จะมีห้องทานข้าวข้างนอกนะครับเพราะว่าในห้องแลบนี้ก็ห้ามทานอะไรทั้งสิ้นครับผม
โอ้โห ค่ะ อืม อาจารย์คะแล้วอย่างนักวิจัยที่อยู่ในห้องนี้นี่มีจำนวนกี่ท่านนะคะ
ถ้านับกันจริงๆแล้วนะครับในสูตรนี้เนี่ยมีอยู่20กว่าชีวิตนะครับแล้วก็
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น นักศึกษาปริญญาเอกนะครับแล้วก็จะมีนักศึกษาปริญญาโทอยู่
ค่ะ
ด้วยนะครับแต่ว่าจุดเด่นของที่เราที่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือการที่นักศึกษา โดยเฉพาะปริญญาเอกของเราเนี่ยครับเกือบทั้งหมดนะครับเป็นนักศึกษาเกียรตินิยมเหรียญทองอันดับหนึ่งนะครับที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่า
ค่ะ โอ้โห
คอนเซ็ปต์ของผมเนี่ยก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่านักศึกษาจะมาเรียน
ค่ะ
นะครับนักศึกษาไม่ควรที่จะต้องพึ่งภาระ
ต้องทิ้งภาระให้กับ
ค่าเล่าเรียนค่าวิจัยอะไรจากทางบ้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของอาจารย์ ที่จะต้องไปหาทุนหาอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเพื่อให้นักศึกษาสามารถทำวิจัยได้อย่างมีความสุขแล้วก็ไม่ทำให้เป็น burden ต่อทางบ้านนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาว่า ผมได้รับทุนนะครับสำหรับการศึกษาต่อปริญญาเอกของนักศึกษาเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะครับเราเรียกว่าทุนคปกนะครับ
ค่ะ
จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยเนี่ยนะครับทุนนี้เนี่ย ข้อดีก็คือเขาจะให้ทั้งเงินทำวิจัยนะครับเงินเดือนของนักศึกษาและที่สำคัญก็คือยังมีเงินให้สำหรับส่งนักศึกษาไปทำงานวิจัยในต่างประเทศได้
โอ้โ
ยังประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีด้วย โดยที่นักศึกษาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆ และผมมองว่าการที่นักศึกษาได้มีโอกาสตรงนี้เขาจะได้ไปเห็นโลกกว้างในการทำวิจัยในต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้น พอเป็นแบบนี้ปุ๊บแต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดว่านักศึกษาที่จะเข้ามารับทุนตรงนี้ได้ จะต้องเป็นนักศึกษาที่เป็น top ของคลาสของเขานะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเลือกมาก็คือเป็นนักศึกษาเหรียญทองเกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับผม
อาจารย์คะแล้วทำไมจะต้องเป็นนักศึกษาเหรียญทองเท่านั้นด้วย ก็เดินไปดูทางนักศึกษาหน่อย
ครับผม จุดหนึ่งนะครับที่ผมมองนะฮะถ้าดูเนี่ยจุดหนึ่งที่ผมมองก็คือว่า
ค่ะ
ด้วยศักยภาพของผมนะครับที่สามารถที่จะ
ค่ะ
พูดง่ายๆคือเป็น advisor ให้กับนักศึกษา และสามารถที่จะดึงศักยภาพของนักศึกษาเนี่ยให้ออกมา
ค่ะ ค่ะ
ได้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเวลาที่ผมจะทำตรงนี้ซึ่งแน่นอนแต่ละคน เวลาก็มีอยู่จำกัดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ เลือกนักศึกษาที่มีคุณภาพสูงมา แล้วเราทุ่มเทเวลาในการที่จะดึงศักยภาพของนักศึกษาที่มีคุณภาพสูงนี้ออกมาได้เต็มที่ ผลผลิตที่เกิดขึ้นมาก็จะกลายเป็นนักวิจัยที่มีคุณภาพสูง แต่แล้วก็จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญ เพราะว่าประเทศเราตอนนี้ต้องการนักวิจัยที่มีคุณภาพสูงนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือแหล่งผลิตนักวิจัยคุณภาพสูงนะครับ ให้ออกไปทำงานรับใช้สังคม ทีนี้ถามว่าแล้วนักศึกษา ที่ไม่ใช่เหรียญทอง
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นอย่างที่ผมบอกนะครับว่า concept ของผมก็คือว่าขั้นต้นผมต้องการเลือกนักศึกษาที่ผมสามารถที่จะหาทุนให้เขา มาเรียนได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าข้อจำกัดของทุนบอกว่า นักศึกษาจะต้องเป็น top ของคลาสหรือว่าเหรียญทอง อันนี้คือข้อจำกัดที่ทำให้เรา อันที่หนึ่งก็คือต้องเลือกนักศึกษาที่มีคุณภาพสูงเข้ามาก่อนนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ส่วนนักศึกษาที่อาจจะ
เหรียญเงิน
เหรียญเงินหรือว่าไม่ได้เหรียญ
เหรียญทองแดงค่ะไม่ได้เหรียญ
นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยผมก็มองว่าจริงๆ ถ้าผมสามารถที่จะ หาทุนหรือหาอะไรมาให้ได้ตรงนี้ ก็จะไม่มีปัญหา แต่เนื่องจากมันไม่มีทุนในส่วนที่จะรับตรงนี้ได้
ค่ะ
และผมก็มองว่ายังมีอาจารย์
ค่ะ
นักวิจัยท่านอื่นๆอีกมากที่ ยังสามารถที่จะให้การ training นะครับดูแลเป็น
ค่ะ
advisor ให้กับนักศึกษาในกลุ่มนั้นได้ด้วย เพราะฉะนั้นการที่เราแบ่งในส่วนตรงนี้ก็ยิ่งทำให้การ
ค่ะ
training ให้เกิด นักวิจัยที่มีคุณภาพเนี่ยก็เป็นได้อย่างมีสัดส่วนแล้วก็มีความเหมาะสมมากขึ้น ผมคิดว่าอันนี้เป็นจุดที่สำคัญส่วนหนึ่งด้วยที่เราจะต้องมองให้ออกนะครับว่าแนวทางในการพัฒนานักวิจัยของประเทศ ควรจะต้องมีสัดส่วนในการวิจัยเป็นอย่างไรนะครับ
แล้วต้องเป็นเฉพาะนักศึกษาของแพทยศาสตร์เท่านั้นหรือเปล่า
อ่า ไม่จำเป็นนะครับ ของที่ศูนย์เรานะครับที่ผมรับนักศึกษาเข้ามา train เนี่ยก็จะเป็นในฝั่งของวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับตอนนี้ที่เรามีนะครับก็มีตั้งแต่เภสัชนะครับคนที่จบจากคณะเภสัชแล้วนะครับจากคณะเทคนิคการแพทย์นะครับจาก คณะสัตวแพทย์นะครับ จากคณะแพทย์เองนะครับแล้วก็ในฝั่งวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับเรารับเข้ามา
อ๋อเรียกได้ว่าเปิดโอกาสให้กับทุกสาขาที่สนใจ
ในการ train ใช่ครับแต่ว่าก็คือเขาต้องมีความสนใจในเรื่องของสาขาวิจัยที่เราทำอยู่ในภายในศูนย์นี้นะครับ
แล้วอย่างนักศึกษาที่อยู่ในห้องเนี้ยค่ะทำอะไรบ้างคะในแต่ละวัน
ครับผม เราจะมองกันเนี่ยนะครับในแต่ละรอบของอาทิตย์เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมทางวิชาการอยู่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับในแต่ละวันเนี่ยนักศึกษาเขาก็จะมีโครงการวิจัยของตัวเขาเองนะครับเขาก็จะทำงานวิจัยแต่ว่าทุกๆวันยกตัวอย่างเช่นทุกๆวันพฤหัสนะครับของแต่ละอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีช่วงที่เราเรียกว่าเป็น progress report นะครับ
ค่ะ
ก็จะอยู่ในห้องประชุมก็จะแออัดกันในห้องประชุมอบอุ่นมากนะครับแล้วก็สนุกเพราะว่านักศึกษาแต่ละคนก็จะมาทำการนำเสนอว่าในรอบหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้ทำงานวิจัยอะไรไปแล้วบ้างประสบความสำเร็จในระดับไหนมีอุปสรรคอะไรบ้างเราจะมาแชร์กันแล้วก็มา
ค่ะ ค่ะ
discuss กันนะครับจุดหนึ่งก็คือว่าผมมองว่าการที่เรามีกิจกรรมแบบนี้เนี่ยจะทำให้นักศึกษาตื่นตัวอยู่เสมอ
ค่ะ
พอเขาตื่นตัวปุ๊บเขาก็รู้ว่า อะไรคือจุดคาดหมายจุดมุ่งหวัง ในอาทิตย์ถัดไปว่าเขาควรจะไปได้ถึงระดับตรงไหนนะครับเพื่อที่ว่าพอเขามีจุดมุ่งหมายมีจุดคาดไว้ละเพราะฉะนั้นในอาทิตย์ถัดมาถ้าเขาทำได้เขาก็จะมา
ค่ะ
progress ว่า report ให้เรารู้ว่าเขาทำได้นะหรือถ้าทำไม่ได้เราก็จะทราบอุปสรรคว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็จะระดมสมองกันในการที่จะคิดหาวิธีที่จะทำให้อุปสรรคนั้นมันหมดไปและทำให้งานวิจัยของเขา
ค่ะ ค่ะ
step up ขึ้นไปได้อีกระดับหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ครับทุกๆอาทิตย์ใน activity ที่เรามี
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการให้นักศึกษามานำเสนอผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาที่พูดง่ายก็คือทำให้นักศึกษาเนี่ยเกาะติดสถานการณ์ความเป็นไปในโลก
อืม อัปเดตตลอด
อัปเดตอยู่ตลอดเวลาแล้วนอกจากตัวนักศึกษาจะได้ประโยชน์
ค่ะ
คนอื่นๆแม้แต่อาจารย์นะครับหรือนักศึกษาคนอื่นที่ไม่ได้ทำเรื่องเดียวกันเขาก็ได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นด้วยผมคิดว่านี่เป็นประโยชน์มาก
เรารู้สึกยังไงบ้างที่ได้ทำงานกับอาจารย์
ก็ ทำงานกับอาจารย์เนี่ยค่ะคือข้อดีมีหลายอย่างมากเลยค่ะจากที่แรกเนี่ยตอนช่วงป.ตรีอาจจะเรียนเรียนเล่นเล่นบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตั้งแต่เข้ามาเรียนแล้วก็มีอาจารย์นิพนธ์เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยค่ะก็คืออาจารย์จะเป็นคนที่ขยันแล้วก็อยากให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยขยันเนี่ยค่ะ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีคือถ้าเราขยันเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราอะ คล้ายๆว่า active เนี่ยค่ะแล้วก็งานวิจัยก็จะก้าวหน้าได้เร็ว แล้วก็ถ้าเทียบกับ บางทีนะคะบางแลบถ้าสมมติว่าเราไม่ขยันหรือว่าอะไรเราก็สามารถจบได้นะคะแต่ว่าจะจบช้าหรือว่าไงคะคือมันก็เป็นข้อดี
ค่ะ ค่ะแล้วอะไรในตัวอาจารย์นิพนธ์นะคะที่เรียกได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นจุดที่เรานำมาใช้ในชีวิตของเราบ้าง
แรงบันดาลใจในตัวอาจารย์นะคะ
ค่ะ
คืออันนี้นับถืออาจารย์มากคืออาจารย์เป็นคนที่เก่ง
ค่ะ
ค่ะอาจารย์อาจจะมีความคิดที่แบบ กว้างอะค่ะก็คือมองได้หลายๆมุมนะคะอย่าง
มี vision วิสัยทัศน์ค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างถ้าสมมติงานวิจัยเนี่ยค่ะบางทีถ้าเราสมมติผลงานวิจัยออกมาเนี่ยบางทีเราอาจจะคิดไปในอีกทางหนึ่งก็คือแบบ วิเคราะห์ออกมาเนี่ยค่ะแต่ว่าบางทีเราคิดไม่ถึงว่าเฮ้ยมันควรจะคิดไปทางนี้ได้ทางนี้ได้แต่อาจารย์จะช่วยชี้แนะให้เพราะว่า
ค่ะ อืม
อาจารย์เขาแบบมองกว้างเนี่ยค่ะตอนนี้คืองานวิจัยของเราก็มุ่งเน้นไปที่ สามารถนำไป apply ใช้ในการรักษาของผู้ป่วยด้วยเนี่ยค่ะก็คือถ้าสมมุติว่าอนาคตมันสามารถช่วยได้จริงๆเนี่ยค่ะก็คือจะดีใจมากเพราะว่าสามารถช่วยคนได้อีกเยอะเนี่ยค่ะ
พอเข้าเริ่มเรียนปริญญาโทสาขาสรีรวิทยานะคะ ก็สนใจในเรื่องของสรีรวิทยาของหัวใจค่ะ และทราบว่าอาจารย์นิพนธ์นะคะเป็นอาจารย์ที่มีความสามารถและก็เป็นอาจารย์ที่เก่งมากนะคะในเรื่องของสรีรวิทยาของหัวใจ ก็เลยเข้ามาสนใจทำการศึกษาวิจัยในเรื่องนี้ค่ะ ได้มีอาจารย์เป็นตัวอย่าง ได้มีอาจารย์เป็น ที่ให้ เหมือนอาจารย์ให้คำปรึกษา ค่ะให้เป็นที่ปรึกษาที่ดี แล้วก็มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับงานวิจัยอย่างเงี้ยค่ะ สามารถปรึกษาอาจารย์แล้วอาจารย์จะก็คือช่วยแก้ไขปัญหาทำให้ วางแผนตั้งแต่วางแผนงานวิจัย ไปจนถึงการหาความรู้อะไรต่างๆ ถ้าเรามีปัญหา ถามอาจารย์อาจารย์ จะช่วยได้ดีอาจารย์ให้แรงบันดาลใจค่ะ ให้แรงบันดาลใจจากเรามีอาจารย์เป็นตัวอย่างค่ะ ที่อาจารย์ มุ่งมั่นตั้งใจผลิตงานเพื่อช่วยเหลือสังคม เพื่องานวิจัยของเราจะได้ไปช่วยเหลือ ผู้ป่วยด้านอื่นๆนะคะเราก็เลยมีแรงบันดาลใจจากอาจารย์
ค่ะ
แล้วก็ได้กำลังใจจากอาจารย์ทุกครั้งที่เราทำงานหรืออะไรนะคะอาจารย์จะเป็นผู้ให้กำลังใจทำให้เรามีพลังสำหรับทำงานตลอดค่ะ เราอะค่ะโชคดีที่ได้มาอยู่ในทีมที่แข็งแกร่ง อยู่ในทีมที่มีผู้นำที่ดีมาก มีเป็นต้นแบบให้เรานะคะก็เลยภูมิใจค่ะ
เหมือนจริงๆฟังแล้วเหมือนอยู่กันเป็นครอบครัวมากกว่า
ใช่ครับจะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับผมก็เหมือนเป็นพ่อใหญ่ <laughs> เพราะว่าบาง
<laughs> ดูแลลูก
ทีก็มีการดุด่าว่ากล่าวนะครับหรือว่ามีการชื่นชมยินดีคือเราจะให้ความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันอย่างหลังนะครับ เรื่องนี้ผมจะเน้นมากเพราะว่า เป็นจุดสำคัญที่ในสังคมไทยเนี่ยเราต้องปลูกฝังให้มีความชื่นชมยินดี ในความสำเร็จแม้เพียงเล็กน้อยของเพื่อนของสมาชิกของเรานะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละครั้งยกตัวอย่างเช่นถ้านักศึกษาคนไหนประสบความสำเร็จได้รับการตีพิมพ์งานวิจัยของเขาเราก็จะมีการประกาศแล้วก็แสดงความยินดีกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นจุดสำคัญเพราะฉะนั้น แต่ถ้าฟังดูแบบนี้เหมือนกับว่าเอ๊ะ ทางศูนย์นี้หรือว่าผมเนี่ยอาจารย์เน้นงานวิจัยอย่างเดียวหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับเพราะว่าศูนย์นี้เนี่ยนอกจากจะเป็นศูนย์ฝึกอบรม สอน เรื่องการทำวิจัยงานวิจัยการค้นคว้างานวิจัยที่ไปพัฒนาในการรักษาคนไข้ในอนาคตนะครับเพื่อมวลมนุษยชาติอย่างที่ผมบอกแล้วเรายังมีการสั่งสอนเรื่องของการปลูกฝังจิตสำนึกที่ถูกต้องที่ดีการทำประโยชน์เพื่อสังคมอันนี้เป็นจุดที่สำคัญด้วยนอกเหนือไปจากการเรื่องงานวิชาการอย่างเดียวนะครับที่พยายามทำอยู่ครับ
อาจารย์คะทำไมอาจารย์ถึงได้ให้ความสำคัญกับนักวิจัยแล้วก็ดูแลทุกคนอย่างใกล้ชิดขนาดนี้คะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับแล้วก็โดนถามอยู่เสมอถ้าตอบแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กำปั้นทุบดินหรือเปล่า คือตอบแบบไม่ต้องคิดอะไรมากก็คือผมมาถึงจุดที่ ผมให้ได้หมดทุกอย่างแล้ว นะครับผมไม่ต้องการอะไรแล้วนะครับเพราะว่ามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยทำให้เรามองเห็นว่า หน้าที่ของเราไม่มีอะไรอีกแล้วนอกจากการให้ ที่จะสร้าง คนที่มีคุณภาพคนที่ดีไปรับใช้สังคม เพื่ออะไรจุดมุ่งหมายสูงสุดจริงๆแล้วก็คือเพื่อทำให้ ในแง่ของวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ สุขภาพชีวิตคุณภาพชีวิตของมวลมนุษยชาติมันดีมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ครับ
งั้นก็เรียกได้ว่าห้องนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นห้องของอนาคต
อาจจะพูดอย่างนั้น
เรียกได้ว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่เป็นอนาคตของมวลมนุษยชาติเลยทีเดียว
ในระดับนิดนึงเราอาจจะช่วยได้นิดนึงนะครับแต่ว่าการที่เรา
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นการทำวิจัย
ค่ะ
งานวิจัยเนี่ยผมจะเน้นอยู่เสมอว่าถ้าเราทำวิจัยแล้วเราไม่ตีพิมพ์ ถือว่าการทำวิจัยนั้นเนี่ยไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราทำวิจัยแล้วเราไม่ได้ตีพิมพ์งานวิจัยก็ไม่ได้ถูกเปิดออกไปสู่คนที่อยู่รอบข้าง
ไม่ได้ประโยชน์
เขาก็จะไม่ได้รับรู้มันก็จะไม่เกิดประโยชน์ขึ้น แต่สิ่งที่เหนือไปกว่านั้นผมย้ำอยู่เสมอว่าการทำวิจัยถ้าเราตีพิมพ์เราจะต้องตีพิมพ์ในระดับนานาชาติ สาเหตุเพราะว่าอะไรเพราะว่างานวิจัยที่เราตีพิมพ์ในระดับนานาชาติเนี่ยนะครับเวลาตีพิมพ์ออกไปแล้วนักวิจัยทั่วโลกเขามองเห็น พอเขามองเห็นปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถึงแม้งานวิจัยของเราจะมีความสำคัญ ในการเพิ่มความรู้อีกเพียงน้อยนิดเนี่ยแต่ถ้าทั่วโลกมองเห็นแล้วก็จับจุดของการค้นพบของเราไปประยุกต์ต่อ งานวิจัยเพียงน้อยนิดจะก่อให้เกิดการสั่นสะเทือนของความรู้ที่เพิ่มขึ้นของงานวิจัยอย่างมหาศาลได้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือความสำคัญคนอาจจะมองข้ามนะครับว่าเอ๊ะทำไมทำงานวิจัยแล้วต้องตีพิมพ์ในนานาชาติทำไมทุกๆมหาวิทยาลัยตอนนี้อาจจะมองว่าทำไมต้องมารณรงค์ว่าต้องตีพิมพ์ในระดับนานาชาติแต่ จุดมุ่งหมายหลักเนี่ยที่คนมักจะไม่ทราบก็คือจุดเนี้ยครับ
ค่ะ
เพราะถ้าเราตีพิมพ์ในระดับท้องถิ่น คนที่รู้ก็คือระดับท้องถิ่นถามว่ามันก่อให้เกิดผลกระทบองค์รวมระดับโลกไหม
ไม่ยัง
น่าเสียดายมันไม่เกิดแต่ถ้าเราพยายามอีกนิดนึงแล้วตีพิมพ์ในระดับนานาชาติ คนทั่วโลกมองเห็นงานวิจัยที่เราคิดว่าจะทำประโยชน์นิดเดียวอีก10 ปีต่อมามันอาจจะเป็นงานวิจัยที่ทรงคุณค่าอย่างมหาศาลก็ได้นะครับใครจะไปรู้
สุดท้ายนี้ค่ะอยากจะขอให้อาจารย์ฝากอะไรถึงนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ๆของประเทศไทยบ้าง
ก็อยากจะฝากให้กับนักวิจัยรุ่นใหม่นะครับ ได้มองเห็นสิ่งสำคัญตรงนี้นะครับว่า งานวิจัย นะครับ ทำแล้วต้องมีอุปสรรค แต่ถ้าเรายอมรับว่าอุปสรรคคือน้ำอมฤต ที่จะทำให้ชีวิตวิจัยของเรายืนยาวอย่างแน่นอนแล้วเราก็ ถ้าใครจับจุดนี้ได้การทำวิจัย จะไม่มีคำว่าแพ้ พอเราไม่แพ้ความสำเร็จก็จะอยู่แค่เอื้อม พอความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมมันจะทำให้เรามีพลังในการที่ทำให้เราทำงานวิจัยที่ดีต่อไปแล้วสุดท้ายผมเชื่อว่าความสำเร็จไม่ไปไหนครับจะอยู่ที่ตัวนักวิจัยนั้นนั่นเอง